อุ้ยอุ้ย Juggernaut อุ้ยผมยิง Juggernaut ตายโอ้โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
Hostile recon in.
ระยะไกลอย่างนี้ อู้ wallbang โว้วโว้วโว้ว เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยมันดับระเบิดไว้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งปืนก่อนที่ beta ของภาค Vanguard จะจบลงนะครับถ้าพูดถึงในเกมยุค World War แล้วเนี่ยปืนแรกที่ผมจะนึกถึงเลยนะครับก็คือปืน M วัน Garand นั่นเองนะครับเป็นปืนที่ผมชื่นชอบมากในยุค World War นะครับโดยในเกมนะครับปืน M วัน Garand เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวด Marksman Rifle นะครับเป็นยิงแบบ semi-auto นะครับเดิมๆกระสุนอยู่ที่แปดนัดบอกเลยว่าจากการที่ผมเอาลองไปเล่นแบบสักพักนะครับคือโคตรแรงนะครับสองนัดตายหัวนัดเดียวครับแต่ก็แลกมากับความคล่องตัวที่ช้านะครับผมเลยต้องแต่งปืนให้มันคล่องนิดหนึ่งนะครับของแต่งเนี่ยผมอาจจะยังอธิบายมากไม่ได้นะครับเพราะว่าของแต่งมันยังไม่เต็มนะครับก็คร่าวๆผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับก็คือพวกกระสุน เอฟ เอ็ม เจ อะไรพวกนี้นะครับจะทำให้ยิงทะลุให้ดีขึ้นหรือว่าใส่ magazine ที่ทำให้เล็งเร็วขึ้นอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวพวกคลิปรีวิวปืนแบบเต็มๆเนี่ยผมรอภาค Vanguard ออกแบบเต็มตัวค่อยมาทำดีกว่านะครับเพราะว่าเอ่อพอตัวเกมเต็มเปิดมาจริงๆเนี่ยพวกของแต่งเนี่ยมันอาจจะแบบว่า stat ไม่เหมือนเดิมนะครับก็ อันนี้เอามาแบบว่า preview แล้วกัน preview คร่าวๆกับ M วัน Garand ในตอน beta ของ Vanguard นะครับโอเคมาเราไปลุยกันเลยดีกว่าโว้มาแล้วทุกคนเฮ้ย map นี้ map กว้างด้วยมา เรามาลอง Garand ในแบบยึดธงกันนะครับ ให้ฟังเสียงปืนก่อนแล้วกันให้ฟังเสียงปืนก่อน อือหือหนักแน่น แล้วเสียงนี้ครับเสียงกริ้งนี่คือแบบอือหือมันต้องมีเสียงนี้ผมชอบมากเลยคือต้องยิงให้หมดนะครับมันจะมีเสียงนี้ กริ้งโอเคเปลืองกระสุนไปเยอะละไปเราไปยิงดีกว่า เฮ้ย นี่สองนัดครับอือหือนัดสุดนัดที่สองโดนหัวเขาด้วย วุบเฮ้ยไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอ๊ะทำไมห้องนี้มันแค่หกคนเองอะปกติแมปนี้มันต้อง ใหญ่ๆกว้างๆไม่ใช่เหรอ เฮ้ยซ้ายมือปับปับปับโอ้โห ทะลุไปนัดหนึ่งนะครับเลยต้องยิงสามแต่เหมือนนัดที่สองไม่โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่ชัวร์แฮะ เฮ้ย รีบไปทันไปไหม โอ้ยนัดขานัดเดียวขานัดเดียว คือผมยังไม่ชินกับการ cancel reload ของภาคนี้นะครับโดยปกติเนี่ยของ Modern Warfare เนี่ยแค่เรากดวิ่งนะครับ เราจะหยุด reload ทันทีนะครับแต่ว่าอันนี้มันต้องแบบเนี่ยเรากดเราต้องกดสับปืนเองยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เลยต้อง reload ให้เสร็จ อุ้ย ยังเล็งช้าอยู่ยังไม่ทัน เอส เอ็ม จี เลยครับ <laughs> ใครก็เอา Garand วิ่งไปอย่างนี้ล่ะก็เนี่ยแหละครับมีผมเนี่ยแหละ ลุยนั่นเพื่อน เนี่ยครับทุกคนผมใส่แม็กตัวเนี้ยผมไม่ผมอยากได้เล็งเร็วแต่ว่าอ่ามันค่อนข้างที่จะลดระยะ damage ปืนไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมันจะลด damage หนึ่งนะครับแล้วก็ระยะ damage ด้วยอู้ลดเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะต้องลองถอดดูนะครับอาจจะต้อง ถ้าถ้าถอดผมคิดว่าสองนัดทุกระยะแน่นอนครับเพราะว่าตอนผมเล่นปืนเนี่ยแบบเดิมๆเลยนะยิงตรงไหนก็สองนัดนะครับ อ่าอันนี้สองนัด ปับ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 เนี่ยอย่างนี้สามนัดเนี่ยไกลไปหน่อยก็ระยะ damage มันโดนลดนะครับตัวของแต่งเมื่อกี้แต่ว่ามันทำให้ปืนเนี่ยเล็งเร็วครับเนี่ย อันนี้คือถือว่าเล็งเร็ว
Losing objective Able.
นะก่อนหน้านี้คือช้ามาก เฮ้ย
New intel ready for report.
โอ้โห fire rate ดี
Able is lost.
ตัว High Alert นี่ช่วยให้เวลาเราโดนเข้าหลังนะครับมันจะบอกเฮ้ยไม่ทันเห็นไหม เล็งเร็วไม่ทันตัวนี้ เอ๊ะห้องนี้มันคนน้อยจังเลยไม่ทันใจเลยอะ
Hostile recon in the air. Spies in the sky.
ผมว่าผมเปลี่ยนห้องดีกว่าโอเคมาทุกคนห้องที่สองมาแล้วอันนี้เป็นโหมด team deathmatch นะครับไม่ต้องคิดเลยมากเดินยิงอย่างเดียวทำ kill ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อย่าตายเยอะด้วยเดี๋ยวจะเป็นแต้มฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะหยุดการตายผมได้ไหม ลุยเพราะว่าเราเป็น snipe สายบูนะครับอู้โอเคฝั่งแล้วเยอะอยู่นะฝั่งละแปดไป มันแน่นอนห้องนี้ แตก ยัง <laughs> เล่นตลอดเลยคำนี้
Team deathmatch.
มุกนี้นี่บอกเลย ว่าไม่เล่นไม่ได้ครับมันต้อง
Take out all enemies.
นิดนึง
This one won't be easy.
คนให้หน่อยเพื่อนโอ้โห จะมีคนวิ่งมาป่าวะ เราดักก่อนแล้วกัน เฮ้ยมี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  โอ้สวย เล่นปืนนี้ซิ่งมากไม่ได้ครับ อุ้ยเพื่อน เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อน <laughs> มันอยู่ไหนเอ่ยโอ้โห team deathmatch นี่บอกเลยว่า <laughs> เกิดกันมั่วซั่วมากนะครับไม่มีโซนเกิดให้เห็นเลยคือจะเกิดตรงไหนก็ได้ ระยะไกลอย่างนี้
New intel ready for report.
อู้ wallbang นี่ครับผลของการใส่ เอฟ เอ็ม เจ นะครับ แรงมากขนาดยิงทะลุนะครับสองนัดเอง
Marking hostile location.
กดไปก่อน <laughs> กดกดไปก่อน ไม่ว่าเราจะเจ็บแค่ไหนเราก็กดไปก่อนนะครับ ผมไปถอดแม็กตัวนั้นดีกว่าผมอยากยิงสองนัดตาย โอเค เดี๋ยวเราถอดแม็กตัวที่ทำให้เล็งเร็วแต่ว่าระยะ damage หายก่อนนะครับตัวนี้มา ลองดูทุกคน
We have the lead. Keep it up.
โอเคครับ ปรับปรับเห็นไหมสองนัดแน่นอนไม่มีพลาดนะครับ โอเคผมว่าตัวนี้ ปรับปรับแต่เล็งช้ามากเลยระยะอย่างนี้ กว่าผมจะเข้า scope เลยครับตายก่อนละ เฮ้ยบังหัวแดงเชียวเพื่อน เฮ้ยนัดเดียว อยู่ไหน อยู่ไหน หายเฉย เป็นไปได้อย่างไร นี่ไง <laughs> เล็งไม่ทันเห็นว่ากว่าผมจะเข้า scope นะผมว่าผมอาจจะต้องใส่ muzzle ตัวนี้ตอนนี้ต้องการสิ่งที่เพิ่มเล็งเร็วนะครับยังนะยังไม่ค่อยปลดอะไรมากนะครับมีแค่ตัวนี้ที่เพิ่มเล็งเร็วแต่ว่ามันทำให้ยิงสองนัดไม่ตายนะครับก็มันก็ต้องแลกกันนะนะอะไรผมลองใส่ตัวนี้ดูตัวนี้ sprint to fire มันลดเยอะเดี๋ยวลองไปตัวนี้ดูนะครับเก็บเสียงอุ้ย เห็นไหมพอแบบผมเล็งเข้าเป้าแล้วใช่ไหมปืนผมยังยิงไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมเพิ่งหยุดหยุดวิ่งมายิง ให้ดูนะ เห็นไหมมันยังยิงไม่ออกเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงคลิกมาผมไหม มันแบบสักพักเลยครับมีผลอยู่นะ sprint to fire โอเค อันนี้เป็นเสียงเก็บเสียงนะครับเก็บเสียงของ Garand จะเป็นยังไง มาดูกัน เสียงน่ารักจัก <laughs> โอ้เก็บเสียงนี่คือเก็บจริงๆนะ
Deathmatch. Take out all enemies.
ว้าว
It's all riding on this.
ห้องนี้ยี่สิบคนนะครับทุกคนผมได้ห้อง
Bring your best or go home.
อือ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 มองไม่เห็นอะไรเลยอือไปก่อน โอ้ยยิงเพื่อนทำไม <laughs> หลังเพื่อนระเบิดไปแล้ว ใจเย็นนะพี่ชาย ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ยหลังยิง อ่าไม่ทัน ผมอยากแต่งให้มันคล่องมากๆจังเลยอะทุกคน โอ้ย wallbang ใส่ เอ็ม เจ นี่เรื่อง wallbang นี่ไว้ใจได้ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งเร็วเหลือเกิน โอ้ยสองนัด เราต้องเล่นแบบว่าเดินน้อยๆละทุกคนผมจะเล่นแบบให้มันสมกับเป็น M วัน Garand หน่อยนะครับ เดินไป เอส เอ็ม จี เลย ที่หลังเข้าเหรอ ปั๊บปั๊บยิงให้โอเคสวย มาอีกแล้ว เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยมาดับระเบิดไว้ โอ้โหไอ้นี่ โอเค ขวาออก
Enemy has a counter recon aircraft.
สวย
Bloodthirsty. Glide bomb ready for target.
อุ้ยเอ้าเก็บปืนใครมาเนี่ย Garand ฉันไปไหน ปืนฉันอะ เอาหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยปืนผมละลายไปไหนอะ อ้าวโอเคกูไปตาย โอเค โอเค มา Garand ผมกลับ <laughs> มันหายไปได้ไงผมเก็บปืนคนอื่นไปมันก็ต้องตกอยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะ งงเลย โอ้โห ออกมาตรงนี้นี่บอกเลยว่าแน่นๆ อืมสองนัด มาแล้วซอยนี้ดักเหรอดักเหรอ มีอีกไหมผู้ข้างหลังมา
Marking hostile location. New intel ready for report.
ตาย
You're mowing them down.
โอ้นัดเดียว อยากได้กระสุนสักสิบนัดว่ะ เดิมๆแปดนัดเนี่ยตึงตึงตึงหมด <laughs> เอาล่ะทุกคนผมจะเปลี่ยน Garand ให้เป็นปืนที่เล็งไวที่สุดเนี่ยผมอยากจะวิ่งยิงละตัวแม็กตัวนี้กลับไปนะครับเพิ่ม เอ ดี เอส Speed สองนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่ม เอ ดี เอส Speed อีกหนึ่งนะครับแล้วก็สต็อกก็เพิ่ม เอ ดี เอส Speed อีกหนึ่งนะครับ โอเคเล็งไวไหมทุกคนว่าเล็งไวไหม ผมก็ว่าก็หนักอยู่นะ แต่ไม่สนแล้ว ซ้ายเข้า
Intel ready for report.
เอออย่างนี้มันกว่าเยอะเลยครับ
Hostile recon in the air.
เฮ้ย
Spies in the
<laughs> มานั่งในห้องส้วมตกใจหมดเลย ไอ้นี่นักรบห้องขี้ โว้วโว้วโว้ว
Bloodthirsty. Glide bomb ready for target.
ลืมเก็บแท็กนะครับ ต้องเก็บแท็กด้วยนะ
Double kill.
เดี๋ยวแต้มไม่ขึ้น เฮ้ยทำไมกล้องผมมันมีฝุ่นวะ หุ้ยเสียงใครอะสไนใช่ไหม ฮะเสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินไหมผมปะ อ๋อฝั่งนู้นเฮ้ยแต่เสียงมันใกล้หูมากเลยนะ
Fight back.
มันอะไรวะ ผมงงมาก แต่ไม่ว่า Garand จะแต่งให้มันคล่องยังไงมันก็ยิงกับ เอส เอ็ม จี แบบไวๆไม่ได้นะครับเอ๊ะทำไมมี package burst ขึ้นล่ะ
Hostile recon in the air.
ป้าม wallbang ยังได้อยู่
Spies in the sky.
โอ้โห เฮ้ยซ้ายเข้าชิบหายแล้ว หลังก็เข้าโอ้โหปืนอะไรวะน่ะโอ้โห minigun มาอีกแล้ว ไอ้ปืน minigun นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยมันยิงแบบดูเหมือนทุกอย่างจะพัง โอ้โหสามนัดเลยเหรอตรงนี้ ฉันมาแล้วอ้าวไปไหนหมดแล้ววะ เมื่อกี้ตรงนี้โคตรเยอะเลย โว้พอ reload เท่าไหร่นะศัตรูมาตลอดเลยบ้าเอ้ย เกือบไม่ทันเฮ้ยเออวิ่งไปก่อน <laughs> วิ่งไปก่อนแล้วกันวิ่งไปก่อนโอเค
Hostile recon in the air. Spies in the sky.
โอ้เพื่อนช่วยชีวิตฉัน ขอบคุณ
Enemy has a counter recon aircraft.
มา อีกไหมเนี่ย พอก่อนนะ โอเค เฮ้ยเพื่อน
New intel ready for report.
โอเค ต้องค่อยๆยิงหน่อยนะครับ โอ้หันมาเร็วจังนะพี่ชาย
Recon in the air. Spies in the sky.
ระเบิดไม่โอ้โหรอดได้ไง <laughs> ไม่รอดอยู่ดีเฮ้ยเสียงหมามันน่ากลัวจัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคกลับไปถอดกระสุนอีกรอบ <laughs> อุ้ยอุ้ย Juggernaut อุ้ยผมยิง Juggernaut ตายโอ้โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
Hostile recon in.
โอ้โหเมื่อกี้ผมกดหัว Juggernaut ล้วนๆเลยครับ Reloading
Get back in the fight!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายติดไฟได้ <laughs> มาจากไหนเนี่ย มันคืออะไรอ๋อมันปลาพวกเทอร์ไมต์อะไรพวกนี้ป่ะ
Recon sweeping the sector.
โอ้โห ปลาอัดขนาดนี้ โดดข้ามหัวฉันไปเลย
Hostile recon in the air.
อะเฮือ อะเฮืออะเฮืออะเฮือ
Spies in the sky.
แพ้นะครับ
Regroup, move out.
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับ เอ็ม วัน Preview คร่าวๆนะครับเพราะว่าของแต่งเนี่ยใน beta มันยังปลดได้ให้ไม่เต็มที่นะครับที่จริงเนี่ยมัน เห็นไหมปืนมาใส่ได้ตั้งสิบช่องนะครับนี่เหลืออีกประมาณกี่ช่องเนี่ยอีกหนึ่งช่องนะครับถึงจะครบสิบแต่ว่าบางอันผมก็ไม่ได้ใส่นะเพราะว่า เออมันยังไม่เหมาะที่จะใส่นะครับเนี่ยมันเหมาะไปใส่พวกของหลังๆบวกกระสุนเยอะดีกว่านะครับโอ้โหได้ถึงเวลหกสิบเก้าเลยเลยเนี่ย เยอะมากเลยครับโอเคทุกคน M one Garand Preview ในช่วง beta ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวกลับมาแน่นอนในกับตัวเกมเต็มของ Vanguard นะครับ แล้วก็สำหรับคลิป beta Vanguard ก็น่าจะจบแค่เพียงคลิปนี้นะครับ แค่ สอง ปืนก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากเล่น preview เยอะ เดี๋ยวไม่มีตัว เดี๋ยวไม่มีให้ลงในช่วงตัวเต็มเข้ามานะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ Warzone ปืนเริ่ม buff กัน nerf กันเดือดแล้วครับ เดี๋ยวจะมี พวกปืนเก่าๆกลับมาทำใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตามมาดูผมไลฟ์สตรีมบน Twitch ที วี ด้วยนะครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลย สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงค่ำๆเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย